น้องเฟิร์สก็พูดเกินไปอ่ะลูกจะกินยังไงไม่ไหวอ่ะลูกสิบแก้ว เอออ้าว เพิ่งนึกออกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวลูกรอแป๊บเดียวนะอย่าเพิ่งไปไหนก่อนเนี่ยยายซื้อข้าวโพดมาให้ด้วยเดี๋ยวคอยแป๊บเดียวยายไปเอาข้าวโพดมา
Five minutes later.
เนี่ยมาแล้วข้าวโพดร้อนๆเลยเนี่ยแม่ค้าเพิ่งต้มร้อนๆใหม่ๆเลย เนี่ยยายเอามาฝากน้องเฟิร์ส
อืม ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ยโคตรร้อนเลย
เฟิร์สเนี่ยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ย ยายไปข้างนอกมาเนี่ย มีอะไรอ่ะเนี่ยน้ำม่วงม่วงเนี่ยที่เขานิยมกินกันเนี่ยยายไปซื้อมาลูกร้านค้าเพิ่งเปิดใหม่นะมาเช่าอยู่ร้านค้าก็อยู่ข้างบ้านล้างอ่ะลองกินดู
น้ำอะไรอะครับยาย สีน่ากินจังเลยอะ อืม
ไม่รู้ยายก็แม่แม่ค้าก็เป็นคนแนะนำมาให้ว่าน้ำนี้กินอร่อยที่สุดในร้านของเขาเลย
อุ้ย
เนี่ยเขาขายถูกนะแค่ละสิบบาทเองประเดิมร้านค้าใหม่เขาวันแรกวันนี้ลูกยายเห็นมันถูกเลยซื้อมา
โอ้โห อร่อยดีนะครับยายราคาก็ถูกด้วยงั้นพรุ่งนี้ยายซื้อมาสักสิบแก้วเลย
อืม น้องเฟิร์สก็พูดเกินไปอ่ะลูกจะกินยังไงไม่ไหวอ่ะลูกสิบแก้ว เอออ้าว เพิ่งนึกออกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวลูกรอแป๊บเดียวนะอย่าเพิ่งไปไหนก่อนเนี่ยยายซื้อข้าวโพดมาให้ด้วยเดี๋ยวคอยแป๊บเดียวยายไปเอาข้าวโพดมา
Five minutes later.
เนี่ยมาแล้วข้าวโพดร้อนๆเลยเนี่ยแม่ค้าเพิ่งต้มร้อนๆใหม่ๆเลย เนี่ยยายเอามาฝากน้องเฟิร์สอ้าวเฟิร์สทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ลูกหน้าเหมือนสัตว์ประหลาดเลยเนี่ยทำอะไรมานี่เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยโอ้ยเนี่ยไหนดูดิเนี่ยเนี่ย ทั้งปากใหญ่ทั้งปากกว้างจะเป็นหน้าลิงอยู่แล้วเนี่ยเราเนี่ยไปทำอะไรมาเป็นอะไรหรือเปล่าหน้าเนี่ย เมื่อกี้หน้ายังดีๆอยู่เลยทำไมอ่ะเนี่ย ปากก็กว้างปากก็ปลิ้นทั้งปลิ้นทั้งกว้างน่าจะเป็นลิงอยู่แล้วเนี่ยไปทำอะไรมานี่โค้ชเรา
อะไรอะครับยายยายพูดเรื่องอะไรอะ
อืม ดูดิเห็นไหมหน้าดูดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืมก็เหมือนเดิมนี่ครับยายก็หล่อเหมือนเดิมนี่เรื่องอะไรอะ
ปาก ไม่เหมือนเดิมยายว่าปากปลิ้นแล้วก็กว้างด้วยเนี่ยปากจะเหมือนปากลิงอยู่แล้วเนี่ยเราเนี่ย หน้าตากลายเป็นอย่างนี้อ่ะยายรับไม่ได้รู้ไหมหลานสุดหล่อของยายหายไปไหนเนี่ยเนี่ยคอยดูนะ แฟนรับไม่ได้เหมือนกับยายนั่นแหละนี่แฟนเธอ รับไม่ได้อย่างนี้ยายรับไม่ได้ อืมข้าวโพดก็ไม่ให้แล้ว
เอ้า อะไรของยายเนี่ย ผมว่ายายนี่แหละไม่ปกติแหละน่าจะโดนหวยกินมา อะไรก็ไม่รู้ไปบ้านเพื่อนดีกว่า